คำเตือน โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เพื่อเป็นแนวทางในการนำไปใช้ เนื้อหาในคลิปเป็นการสนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นประเทศไทย เป็นการคำนวณและเก็บสถิติทางคณิตศาสตร์ ไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายในทุกกรณี ฝากกดไลค์ กดกระดิ่งแจ้งเตือน กด Subscribe กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจแก่เราด้วยครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ เมื่อคุณเข้าสู่ช่อง YouTube นะครับ หวยโชคเศรษฐีหมื่นล้านนะครับ คุณกดปุ่มติดตามนะครับ มันจะขึ้นคำว่าติดตามแล้วก็ปุ่มสั่นกระดิ่งนะครับ ที่รูปกระดิ่ง แล้วก็กดเลือกทั้งหมดเลยนะครับ แล้วกดเลื่อนดูนะครับ จากบนลงล่างได้เลยนะครับ ว่าเราชื่นชอบและชอบในสูตรไหนนะครับ แล้วก็กดไปที่รูปภาพได้เลยนะครับ แล้วก็กดรับชมรับฟังได้เลยนะครับ อ่า เพื่อนำไปประกอบการตัดสินใจในสูตรต่างๆนะครับ ในการเลือกซื้อลอตเตอรี่นะครับ เมื่อเสร็จแล้วฝากปุ่มกดไลค์ด้วยให้ผมด้วยเป็นกำลังใจซึ่งกันและกันนะครับ ขอบพระคุณมาก
สวัสดีครับ มาพบกับสูตรหวยโชคเศรษฐีหมื่นล้านนะครับ กับสูตรเด่นบนสูตรที่ สาม กดติดตามนะครับ เพื่อเทียบตัวเลขโดยสูตรนี้เข้าตั้งแต่ สิบหก ตุลาคม ปี หกสอง ปี หกสอง อะไรทีเดียวนะ สถิติจาก ห้าสิบแปด งวดเป็น ห้าสิบเก้า งวดครับ เป็น ห้าสิบเก้า งวดนะครับ ที่ดูกันมาแล้ว ห้าสิบเก้า งวด มีสะดุดเล็กน้อยอยู่ สอง งวด ล่าสุดเข้านะครับ ไม่ได้หลุด มาดูวิธีการคำนวณแบบย่นย่อกันนะครับ เห็นถึงวิธีการเดินและสถิติว่าน่านำเอาไปเทียบไหม น่าสนใจเพียงใดนะครับ เรามาดูกันครับวิธีการคำนวณ
โอเค ย่นย่อให้นะครับ ต่อมาครับ สิบหก สิงหาคม หกสี่ ออกที่ออก ศูนย์ สี่ หก เจ็ด ห้า ศูนย์ สอง ตัวล่างออก สอง สาม นะครับ เรามาดู ห้า สามสิบห้า คือ ห้า บวกด้วย ศูนย์ บวกด้วย สอง บวกด้วย สาม บวกด้วย สี่ สี่ สิบหก บวกด้วย หก บวกด้วย หนึ่ง ครับ บวกด้วย หนึ่ง บวกด้วย ห้า นะครับ ได้เท่ากับผลรวมได้เท่ากับ ยี่สิบสาม ยี่สิบสาม นำเป็นคำตอบก่อนเลย คือเลข สาม สาม บวก สาม คงที่ครับ เป็น หก ใส่ หก หก บวก สอง เป็น แปด ครับ แปด บวก หนึ่ง ที่เป็น เก้า เก้า บวก แปด เป็น สิบเจ็ด ใส่ เจ็ด ครับ เจ็ด บวก เก้า เป็น สิบ เจ็ด บวก เก้า เป็น เดี๋ยวก่อนนะครับ ยี่สิบสาม ใส่ สาม สาม บวก สาม เป็น หก หก บวก สอง เป็น แปด แปด บวก หนึ่ง ที่เป็น เก้า เก้า บวก แปด เป็น สิบเจ็ด ใส่ เจ็ด เจ็ด บวก เจ็ด เป็น สิบสี่ โอเค ได้ สาม แปด หก เก้า เจ็ด สี่ นะครับ หนึ่ง กันยายน หกสี่ ครับ ออก สี่ เจ็ด ห้า สี่ เจ็ด ห้า เลข เจ็ด เลข สี่ ครับ เลข เจ็ด เลข สี่ มาหลักร้อย แล้วก็หลักสิบครับ ต่อมา หนึ่ง กันยายน หกสี่ ครับ คำนวณในส่วนของเด่นบนออกมาได้
สามห้าแปดศูนย์หนึ่งเก้าหก ห้าแปดศูนย์หนึ่งเก้าหกครับหนึ่ง สิบหกกันยายนหกสี่ออกอะไรเก้าสามห้า เก้าสามห้าใช่ป่ะเก้ามาหลักร้อย เลขห้ามาหลักหน่วยครับ สิบหกกันยายนหกสี่ครับคำนวณในส่วนของเลขเด่นได้หกเก้าหนึ่งสองศูนย์เจ็ด หกเก้าหนึ่งสองศูนย์เจ็ดครับเรามาดู หกเก้าหนึ่งสองศูนย์เจ็ดนะครับเลขเจ็ดครับเข้ามาตำแหน่งของหลักสิบรางวัลที่หนึ่งครับ หนึ่งตุลาคมหกสี่คำนวณในส่วนของ เลขเด่นได้สามแปดหนึ่งสามสี่สองเก้า แปดหนึ่งสามสี่สองเก้านะครับ สิบหกตุลาคมหกสี่ออกสามเจ็ดสอง แป๊บนะครับภาพไม่ชัด สามเจ็ดสองนะครับเลขสามเข้ามาหลักร้อยครับ เลขสองเข้ามาหลักหน่วยครับ สิบหกตุลาคมหกสี่คำนวณในส่วนของ เด่นบนออกมาได้ศูนย์สามหกสี่หนึ่ง ศูนย์สามหกสี่หนึ่งครับ หนึ่งพฤศจิกายนหกสี่ออกศูนย์สามเจ็ด ศูนย์สามเจ็ดนะครับศูนย์สามเจ็ดเลขศูนย์เข้ามาหลักร้อยครับ เลขสามเข้ามาหลักสิบรางวัลที่หนึ่งครับเด่นเข้ามา สิบหกพฤศจิกายนหกสี่ครับคำนวณในส่วนของเด่นบนออกมาได้ ศูนย์สองเจ็ดแปดหกสาม ศูนย์สองเจ็ดแปดหกสามครับเลขเจ็ดเข้ามาหลักร้อยครับเลขหกเข้ามา หลักสิบครับ สิบหกพฤศจิกายนหกสี่คำนวณเด่นบนออกมาได้หกเก้าหนึ่งสองศูนย์เจ็ด หกเก้าหนึ่งสองศูนย์เจ็ดนะครับหนึ่งธันวาคมออกสองห้าแปด สองห้าแปดเลขสองเข้ามาหลักร้อยครับ ต่อมาหนึ่งธันวาคมหกสี่คำนวณเด่นบนออกมาได้หกเก้าหนึ่งสองศูนย์เจ็ด หกเก้าหนึ่งสองศูนย์เจ็ด หกเก้าหนึ่งสองศูนย์เจ็ดครับเลขสองเข้ามาหลักร้อยครับ สิบหกธันวาคมหกสี่คำนวณเด่นบนออกมาได้แปดหนึ่งสามสี่สองเก้า แปดหนึ่งสามสี่สองเก้า แปดหนึ่งสามสี่สองเก้า นะครับเลขแปดเข้ามาหลักหน่วยรางวัลที่หนึ่งครับ สามสิบธันวาคมหกสี่คำนวณเด่นบนออกมาได้ศูนย์สักครู่ครับ สามสิบธันวาคมคำนวณเด่นบนออกมาได้ศูนย์สามห้าหกสี่หนึ่ง ศูนย์สามห้าหกสี่หนึ่ง นะครับสิบเจ็ดมกราคมออกหนึ่งห้าเก้า หนึ่งห้าเก้า เลขหนึ่งเข้ามาตำแหน่งของหลักร้อยรางวัลที่หนึ่งครับเลขห้าเข้ามาหลักสิบครับ สิบเจ็ดมกราคมหกห้าคำนวณเด่นบนออกมาได้แปดหนึ่งสามสี่สองเก้า แปดหนึ่งสามสี่ แปดหนึ่งสามสี่สองเก้านะครับเรามาดูสิบหนึ่งกุมภาพันธ์สิ หนึ่งกุมภาพันธ์ออกสามเก้าสี่สี่สามศูนย์แปด สองเก้าออกสามศูนย์ นะครับ เลขแปดเข้ามาหลักหน่วยรางวัลที่หนึ่งนะครับ เลขสามเข้ามาหลักร้อยเข้ามาสองตำแหน่งนะครับ หนึ่งกุมภาพันธ์หกห้าครับ หนึ่งกุมภาพันธ์หกห้าคำนวณเด่นบนออกมาได้เก้าสองสี่ห้าสามศูนย์ เก้าสองสี่ห้าสามศูนย์เรามาดู สิบเจ็ดกุมภาพันธ์หกห้าออกศูนย์เก้าแปดห้าเก้าเจ็ดสองเก้าห้าเจ็ด เลขห้าเข้ามาหลักร้อยรางวัลที่หนึ่งครับเลขเก้าเข้ามาหลักสิบรางวัลที่หนึ่ง นะครับเข้ามาสองตำแหน่งอีกแล้ว สิบเจ็ดกุมภาพันธ์หกห้าครับเรามาดู เก้า สาม เก้า หนึ่ง เก้า เก้า สอง สิบแปด เก้า สาม ยี่สิบเจ็ด คือเจ็ดบวกเจ็ดบวกด้วยห้าบวกด้วยเจ็ดครับบวกด้วยหก สี่ ยี่สิบสี่บวกด้วยสี่บวกแล้วแล้วก็บวกด้วยสี่ครั้งนะ แล้วก็บวกด้วยแปดแล้วก็บวกด้วยสองได้เท่ากับเท่าไหร่ครับ ได้เท่ากันไหมคำนวณไปด้วยกันสี่สิบ สี่สิบสี่ไหมได้เท่ากันไหมสี่สิบสี่ สี่สิบสี่ใส่สี่ก็เลยอันดับแรกสี่ สี่บวกสามคงที่เป็นเจ็ด เจ็ดบวกสอง เจ็ดแปดเป็นเก้าใส่เก้า เก้าบวกหนึ่งที่เป็นสิบใส่ศูนย์ ศูนย์บวกแปดได้แปด แปดบวกเจ็ดเป็นสิบห้าใส่ห้าได้สี่เจ็ดเก้าศูนย์แปดห้านะครับหนึ่งมีนาคมออกอะไรหกห้า หนึ่งมีนาคมหกห้าออกศูนย์หกหนึ่ง เก้าศูนย์ห้า สองตัวล่างออกศูนย์เจ็ดนะครับเลขเก้ามาหลักร้อยเลขศูนย์มาหลักสิบเลขห้ามาหลักหน่วยนะครับศูนย์หกหนึ่ง เก้าศูนย์ห้า สองตัวล่างออกศูนย์เจ็ดนะครับเรามาดูศูนย์คูณสามได้ศูนย์บวกด้วยห้าบวกด้วยศูนย์บวกด้วยเจ็ดบวกด้วยสี่ สอง แปดบวกด้วยแปดบวกด้วยหกบวกด้วยสองบวกด้วยหนึ่งบวกรวมกันได้เท่ากับเท่าไหร่ครับ ได้เท่ากับยี่สิบเก้าอะครับได้เท่ากันไหมยี่สิบเก้าใส่เก้าก่อนเลยอันดับแรกตามสูตรของมันนะครับแต่ละสูตรไม่เหมือนกันเก้าบวกสามคงที่เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสองใส่สองครับสองบวกสองเป็นสี่ครับใส่สี่ สี่บวกหนึ่งคงที่ครับเป็นห้าใส่ห้าห้าบวกแปดเป็นสิบสามใส่สามครับสามบวกเจ็ดเป็นแปดเดี๋ยวกันสามบวกเจ็ดเป็นสามบวกเจ็ดเป็นสิบสิใส่ศูนย์นะครับสิบหกมีนาคมครับออกเจ็ด สาม เจ็ด แปด หก เจ็ด สองตัวล่างศูนย์ สามนะครับเรามาดูหก สาม สิบแปดก็คือแปดบวกด้วยเจ็ดบวกด้วยศูนย์บวกด้วยสามบวกด้วยเก้าบวกด้วยเก้าบวกด้วยแปดบวกรวมกันได้เท่ากับเท่าไหร่เอ่ยสี่สิบหกเท่ากันไหมสี่สิบหกบวกสามครับสี่สิบหก สี่ เจ็ด สี่ แปด สี่ เก้าใส่เก้าอ่าสี่ หกบวกสามเป็นหกใส่หกอ่าเดี๋ยวก่อนสี่ สามสิบสามใช่ไหมก็ต้องใส่สามก่อนนะตามธรรมเนียมสามบวกสามคงที่เป็นหกใส่หกหก บวกสอง หก เจ็ด เป็นแปด ใส่แปด แปดบวกหนึ่งที่เป็นเก้า เก้าบวกแปดเป็นสิบเจ็ด ใส่เจ็ด เจ็ดบวกเจ็ดคงที่เป็นสิบสี่ ใส่สี่ โอเค ได้แล้วครับ สิบหกเมษายนครับ ออก สามเก้าห้า เก้าหนึ่งเก้า สองตัวล่างห้าแปด นะครับ เลขเก้าครับ เข้ามาตำแหน่งของหลักร้อย แล้วก็หลักหน่วยรางวัลที่หนึ่งครับ เข้ามาสองตำแหน่งเลย ต่อมาครับเรามาดู หนึ่งคูณสามบวกด้วยสามบวกด้วยเก้าบวกด้วยห้าบวกด้วยแปดบวกด้วยแปด สี่ แปดคูณสี่เท่าไหร่แปด คูณสี่เท่ากับสามสิบสองนะครับ สามสิบสองบวกด้วยสองนะ แล้วก็บวกด้วยเก้าแล้วก็บวกด้วยสี่ แล้วก็บวกด้วย สี่เสร็จแล้วก็บวกด้วยแปดครับ อ่าได้เท่าไหร่ครับ ได้เท่าไหร่สี่สิบแปดไหม สี่สิบแปด สี่สิบแปดบวกด้วย สี่แปดบวกด้วยสาม สี่แปด สี่เก้า ห้าสิบ ห้าเอ็ดใส่หนึ่ง เดี๋ยวก่อนนะสี่แปดต้องใส่นี่ก่อนดิสี่แปดใส่แปดก่อน ตามสูตรของมันนะครับ อ่าแปด แปดบวกสาม แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด ใส่หนึ่ง หนึ่ง บวกสองครับหนึ่งบวกสองเป็นสาม สามบวกหนึ่งเป็น สามบวกหนึ่งเป็นสี่ สี่บวกแปดเป็นสอง สองบวกเจ็ดเป็นเก้า สองพฤษภาคมครับ ออกหกห้าแปด หกสี่สอง สองตัวล่างออก ศูนย์เก้า นะครับ เรามาดูนะครับ แปดหนึ่งสาม สี่สองครับ อ่า เลข เลขสี่ กับเลขสองครับ เข้ามาสองตัวบนเลยนะครับ เข้ามา ต่อมาครับ สองพฤษภาคมหกห้าครับ เรามาดู นะครับ สี่คูณสามเท่ากับสิบสอง ก็นำสองบวกอีกสองนี่ครับ ตามตำแหน่งนะ บวกด้วยศูนย์ บวกด้วยเก้า บวกด้วยเจ็ด สี่ ยี่สิบแปด บวกด้วยแปดเข้าไป แล้วก็บวกด้วยแปดอีกครั้งตามตำแหน่งนะครับ ที่ผมชี้เลย บวกด้วย ศูนย์ บวกด้วยห้านะครับ ตามสูตรของมันนะ ได้ผลรวมเท่าไหร่ครับ เท่ากับเท่าไหร่ครับ สามสิบสี่ไหม อ่ะ ผมเขียนไว้ก่อนนะ สามสิบสี่ สามสิบสี่บวกสาม สามสี่บวกสามเป็นสามสิบเจ็ดใช่ไหมนี่บวกสามนะ บวกสามผมที่เป็นสามสิบเจ็ดใส่เจ็ด เจ็ดบวกสอง เจ็ดแปดเป็นเก้าใส่เก้า เก้า บวกหนึ่งคงที่เป็นสิบใส่ศูนย์ ศูนย์บวกแปดคงที่ใส่แปด แปด แปดบวกเจ็ด เดี๋ยวกันนะ อ่า โทษทีมันต้องใส่ตามสูตรของมัน ใช่ไหมครับ สามสิบสี่ แล้วก็ดึงมาใส่สี่ก่อน นะครับ ผมโทษที ตามสูตรของมันต้องใส่อย่างนี้ นะครับ ต้องลากหลักหน่วยมาเป็นคำตอบก่อน ใส่สี่ เห็นไหมครับ ตรงนี้ เห็นไหม ใส่สี่ สี่บวกสามคงที่เป็นเจ็ด เจ็ดบวกสอง เจ็ดเป็นแปด เป็นเก้า ใส่เก้า เก้าบวกหนึ่งที่เป็นสิบ ใส่ศูนย์ ศูนย์บวกแปดได้แปด แปดบวกเจ็ดเป็นสิบห้า ใส่ห้า โอเค ได้สี่เจ็ดเก้าศูนย์แปดห้า สิบหกพฤษภาคมหกห้าครับ ออกหนึ่งห้าห้าศูนย์หนึ่งสอง สองตัวล่างออกศูนย์หก นะครับ เลขศูนย์เข้ามาตำแหน่งของหลักร้อยรางวัลที่ หนึ่งครับ เห็นไหมครับ เลขศูนย์เข้ามานะ ต่อมาครับ เรามาดูสิบหกพฤษภาคมครับ หนึ่งห้าห้าศูนย์หนึ่งสอง สองตัวล่างศูนย์หก หนึ่งคูณสามได้สาม บวกด้วยสอง บวกด้วยศูนย์ บวกด้วยหก บวกด้วยสอง สี่ แปด บวกด้วยแปด บวกด้วยเจ็ด บวกด้วย ห้า บวกด้วยหก ได้ผลรวมเท่าไหร่ครับ เอาผลรวมก่อนนะครับ ได้อะไร อ่า ได้เท่าไหร่ครับ สามสิบเจ็ดไหม ได้เท่ากันไหมอ่ะ สามสิบเจ็ด สามสิบเจ็ด แต่อันนี้คือว่ากันไปตามสูตรนะครับ สามสิบเจ็ด ได้สามสิบเจ็ดใช่ไหมอ่ะลองดูกันต่อ สามสิบเจ็ด นำเจ็ดมาวางก่อนครับ ค่าท้ายมาวางก่อนคือเลขเจ็ด เจ็ดบวกสามคงที่เป็นสิบใส่ศูนย์ ศูนย์บวกสองคงที่ได้สอง สองบวกหนึ่งคงที่เป็น สองบวกหนึ่งคงที่เป็นสาม สามบวกแปดเป็นสิบเอ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด หนึ่ง หนึ่งบวกเจ็ดคงที่เป็นแปด โอเค นะครับ เจ็ดศูนย์สอง สามหนึ่งแปดครับ อันนี้เป็นสูตรของเด่นบนสูตรที่สาม กดติดตามเพื่อเทียบตัวเลขครับ สถิติ ห้าสิบเก้างวดลบสองนะครับ ล่าสุดเขาไม่ได้หลุดนะ อยากรวยต้องดูหวยโชคเศรษฐีหมื่นล้านครับ สวัสดีครับ